ผมลืมซ้ำมาครับผม ครับ หมูย้ายครับ แยกออกจากแม่ครับผม เดี๋ยวแม่เอาลงแล้วครับ ครับ นี่กำลังสิมาขนหมูครับผม ขนหมูลงใส่คอกขุนข้างล่างครับ สิแยกจากแม่ครับผม เป็นตัวบักกื้กครับ ล้อรถมันแตกบ่นี่ยาม ครับ รถแก่หมู บอกยายไปบัดนี้
เอาละ ไปซื้อรถ ไปซื้อรถ เอาสีดำมาก็เอาสีนี่มาอีก
มันเป็นพลาสติกเนาะ แตกนะ
ล้อรถแตกครับผม ล้อกันครับตอนนี้
บ่มีก็สิเอาแบบนี้มาให้อยู่ บ่มี เอาลงมาให้
นี่หมูคลอดลูกครับผม หมูเพิ่งคลอดครับ คลอดลูกเมื่อคืนนี่ครับผม ได้จักตัวละ 5 10 13 ตัวครับผม ได้จับออกไปนี่คือมันออกส่ำนี้บ่ นมบ่แข็ง โอ้ย นมครับ น้ำนม โอ้ย ฟงจาก ฟงจากเลยครับ ครับ ฟงจาก ฟงจากเลย นี่ครับ หมูน้อยมันนอนครับ กำลังนอนหลับ ทางนี้กำลังนอนครับ กำลังนอน เอ้า กำลังนอนครับ ย้ายลงไปมื้อนี้แหละครับผม เรื่องหมูก็อยู่แต่กับหมูนี่แหละครับ เนี่ยตัวใหญ่ๆ เลยครับ อาทิตย์นี้ ตัวงามๆ บักแดงนี่ให้นี่ ฟังพี่ เฮ้ย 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 นี่อาทิตย์หน้าครับผม คอกนี่บ่ใหญ่ปานใดครับ ครับผม หมู 27 27 สอง ครับผม เดี๋ยวเอาหมูลงรถครับ กำลังพาจับหมูคัดไซส์หมูครับผม เอาแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ
เอ้ยล่ะ นับเลย
เออ ผมย้ายลงมาใหม่ก็ประมาณนี้ครับ เบิ่งครับว่าสิใส่กันมาเนี่ย ครับ ใส่กันแล้วครับ สองคอกนะครับ คู่เอก ตีกันแล้วครับผม ตัวใดเป็นตัวใด ใส่กันจนหูดำหูแดงครับ นี่กระดุดเก่งครับ ตีกันอย่างเดียว หูแดงเบิดครับผม ย้ายลงมาใหม่ครับ อันนี้กำลังไล่เขาครับผม ครับ แล้วพูดแล้วครับ ท่านได้จับใส่อยู่ ใส่กันแล้วครับผม คอกละ 27 ตัวครับ ครับ นี่คอกนี่บักแดงหลายครับ คอกกันหน่อยก็หมู่ครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เอา ไม่คือมานอนแองแรงอยู่ในนี่ เออครับ ไปแม่ หยอกกับเขาแม่ เออ เออ ไปแม่ นอนยัง ฮะ ไปแม่ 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 เอ้ย โอ้ย เจ็บขาครับผม หนูเจ็บขา นี่ครับ คลิปนี้ขอเพียงไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ ดิดุมวิสามานะครับผม สวัสดีครับ